อ้าว พอดีเลยค่ะ รีวิวชุดนอนนะคะ มีตังก็ชอบหลับอยู่แล้วด้วยค่ะ เข้ากับชุดมากเลยค่ะ ชุดนอนชุดอาบน้ำเนี่ย เชฟตื่นเร็ว เชฟ ตื่นมาทำกับข้าวก่อน ตื่นมาทำกับข้าว มีตัง มีตัง หืม เด็กญี่ปุ่น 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 ต้องยิ้มนะคะลูก เป็นคนสวยต้องยิ้ม เพราะถ้าไม่ยิ้มเขาเรียกว่าปลาทู ปลาทูหน้างอ มีตังยิ้มหน่อยค่ะ ถ้ามีตังยิ้มมีตังก็จะไม่เป็นปลาทู โอเคป่ะ อ้าว มาดูมีตังเละมีตังจะร้องไห้ค่ะ เนี่ย แม่ถ่ายวิดีโออยู่ ไม่รู้เลยถ้าร้องก็ร้องไป ร้องสิ แม่จะเอาไว้ให้พ่อดูเนี่ย ถ้ามีตังร้องอ่ะ อ่ะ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 ร้องทำไมเนี่ย ร้องเสียงดังไม่อายพี่เขาเลย ฮะ หนูไม่อายเลยลูก
One two three four ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งป่าใส่ใจอ้ายนั่นนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแค่น้อง
แม่ว่าตัง แม่ว่ามีตังแกล้งแม่เนี่ย หนูไม่ลืมตา พอแม่ถอดชุดหนูก็ตื่น หนูแกล้งแม่ทำไม ให้แม่ถ่ายห้ารูปแม่ก็พอแล้ว เร็ว เร็ว เร็วสิ หลับอีกแล้ว แน่แน่แน่แกล้งเนี่ย ดูสิเนี่ย ดูดูแกล้งเนี่ย ใส่ชุดให้ก็หลับตา เดี๋ยวพอถอดชุดนะ ก็ลืมตา นี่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 คนแกล้งนี่ ดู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  พี่พี่ดูอ้าว พี่พี่ดู ดูคนแกล้งนี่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  ทำเป็นยิ้มด้วยนี่นี่ ดูดูดู น่ะ แกล้งหลับตา ยังไงแล้วดูทำปาก ดูดู ดูดู ยัง ยังไม่ลืมตาอีก ยังอีก ลืมตาเลยนะมีตัง ดูดู ดู